ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
หน้าที่ห้าสิบสองนะครับนะเมื่อกี้หน้าสิบเอ็ดนั้นจบไปแล้วนะครับ มาเรียนหน้าห้าสิบสองกันต่อ ทักษะการอ่านนะครับ คราวนี้ reading ก็คือให้นักเรียน read ให้นักเรียนอ่านนะครับ และให้นักเรียน answer นะครับ ให้ตอบ the questions นะครับคำถาม โดยเนื้อเรื่องบอกว่า Sue and May นะครับ Sue และ May นั้น were having a great time were having นะครับเป็น present continuous tense นะครับ แปลว่ากำลังมี a great time นะครับ เวลาที่ดี at the park ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง May was sitting under a big tree May กำลังนั่งนะครับ under อยู่ภายใต้ a big tree ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง and reading an exciting book และกำลังอ่านหนังสือที่น่าตื่นเต้นอยู่เล่มหนึ่ง exciting แปลว่าน่าตื่นเต้น Sue was playing with her new kite ส่วนซูนะครับนะเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังเล่นอยู่กับ her new kite ว่าวตัวใหม่ของหล่อน She was running หล่อนกำลังวิ่ง and her kite และว่าวของหล่อนนั้น was flying นะครับกำลังบินอยู่ high บนที่สูง in the sky ในท้องฟ้า Suddenly ทันใดนั่นเองนะครับ something บางสิ่งบางอย่างก็ได้ fell from the tree ได้หล่นลงมาจากต้นไม้นะครับอ่าหล่นมาจากต้นไม้ to the ground หล่นมายังพื้นดินนะครับ beside May หล่นมาใกล้ๆกับที่เมย์นั่งอยู่ She looked up from her book ดังนั้นหล่อนจึง look up นะครับแหงนหน้าขึ้น from her book นะครับจากการอ่านหนังสืออยู่ and saw that และก็หันไปดูสิ่งนั้น It was a baby bird มันเป็นลูกนกนะครับ The bird ลูกนกตัวนั้น look hurt ดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับ and it couldn't fly และมันก็ไม่สามารถบิน May call May call out to Sue May ก็เลยหันไปเรียกซูนะครับ ที่กำลังเล่นว่าวอยู่ ซูนั้น was picking up ซูนั้นกำลังเก็บว่าวแล้วนะครับนะ picking up แล้วเก็บว่าวเพราะตอนนี้ว่าวลงมาจากอากาศแล้ว Her kite นะครับ เก็บว่าวของหล่อน from the ground ซึ่งอยู่ที่พื้นดิน เมย์ก็เลยเรียกว่าซูซู come and look at this ซูซูมานี่นะครับ เชิญมานี่ มาดูสิ่งนี้ ไปต่อนะครับนะ ฟังเสียงเอาอย่างเดียวก็ได้ครับนะภาพค้าง Together นะครับ พวกเขาทั้งสอง the two girls นะครับ เด็กผู้หญิงสองคน brought the bird back นะครับ brought แปลว่านำนะครับ เป็นช่องสองของ bring the bird นะครับ ลูกนกตัวนั้น back กลับไปยัง to May's home บ้านของเมย์ where ซึ่งเป็นสถานที่ที่ they gave it พวกเขานำให้มันนะครับ ให้มันก็คือให้แก่ลูกนก some water ก็คือนำน้ำมาให้ลูกนกกินนะครับ May like the bird May นั้นชอบนะครับ like แปลว่าชอบ the bird ลูกนกตัวนั้น a lot เป็นอย่างยิ่ง She wanted หล่อนต้องการ to keep เพื่อที่จะรักษา it ลูกนกตัวนั้น in a cage ในกรง May's mother นะครับ คุณแม่ของเมย์ said to them ได้พูดกับพวกเขา พวกเขาก็คือเมย์และซู พูดว่า you should put the bird back into the nest you คุณ should ควร put นำ the bird ลูกนกตัวนั้น back กลับไปยัง into the nest ยังรังของมัน Its mother แม่ของลูกนก could be looking for it กำลังมองหาลูกของมันอยู่ Why can't we keep it? May said May ก็เลยถามคุณแม่ขึ้นมาว่า Why can't we keep it? ทำไมเราถึงเลี้ยงลูกนกตัวนี้ไว้ไม่ได้ Mom คุณแม่ It's so beautiful มันช่างน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน แล้วเมย์อ่าแล้วซูนะครับซูก็เลยพูดขึ้นมาว่า I think ฉันคิดว่า your mom คุณแม่ของเธอ is right พูดถูกต้องแล้วนะเมย์ Animals or birds like this live better outside สัตว์ต่างๆหรือลูกนกนะครับ แบบนี้ควรที่อาศัยอยู่ด้านนอกถึงจะดีกว่านะครับนะ better live อาศัยอยู่ outside ด้านนอกคำว่าด้านนอกคือนอกกรงนะครับนะ นอกกรงขัง We shouldn't keep this bird in a cage. เราไม่ควรนะครับที่จะเก็บรักษานกตัวนี้ลูกนกตัวนี้ไว้ในกรงนะครับ It may not learn to fly well. มันนะครับ it มัน may อาจจะ may not แปลว่าอาจจะไม่ learn ได้เรียนรู้ to fly เกี่ยวกับวิธีที่จะบิน well ได้ดี ถ้ามันอยู่ในกรงเนี่ยมันเรียนรู้วิธีบินได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าบินอยู่แต่ในกรงนั่นเอง It must also learn to find its own food. และมันก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในการที่จะหานะครับนะค้นหา find นะ its เติม s แปลว่าของมันนะครับ own แปลว่าเป็นของตัวเอง food อาหาร มันก็ต้องเรียนรู้ในวิธีในการหาอาหารด้วยตัวมันเองด้วย Oh, I don't know. และแล้วเมย์ก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ ฉันไม่ทราบมาก่อนเลย I really like this bird. เพียงแต่ฉันนั้นชอบลูกนกตัวนี้จริงๆ นะครับ เมย์พูด และเมย์ก็ยังพูดต่อว่า It is hurt too. มันก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วย and it needs to get better. ดังนั้นมันควรที่จะได้รับการดูแลรักษาให้ดีกว่านี้ก่อน และแล้วเนื้อเรื่องก็จบนะครับ เดี๋ยวก็มีคำถามเหล่านี้ว่า why should May put the birds back? ทำไมเมย์ถึงนำนกนะครับกลับมาที่บ้าน Should May keep the bird? Why? เมย์ควรที่จะรักษานกนี้เอาไว้หรือไม่เพราะอะไรนะครับคำแปลสดๆคุณครูไม่ได้แปลให้ตรงนี้ แล้วก็อะไรอีกนะครับ Why couldn't the bird fly? ทำไมนกถึงบินไม่ได้ Who found the bird? ใครเป็นคนเจอนกนะครับ โอเคครับนั่นคือคำถามนะครับนะ ที่ไม่ได้แปลให้นอกนั้นคุณครูก็แปลให้แล้วตรงนี้นะครับ ที่แปลมาทั้งหมดนะครับ และแล้วทั้งสองคนก็นำลูกนกไปยังบ้านของเมย์นะครับ จนกระทั่งจบ ไปในวันหน้าที่ห้าสิบสองก็จบนะครับ แต่คุณครูน่าจะต้อง
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ